สวัสดีค่ะ ร้านมอเตอร์ประตูรีโมท Commando นะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีการจูนสวิตช์เปิดปิดไร้สายในบ้านกันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Arrow 1000 และ 1500 AC บอร์ดอินเวอร์เตอร์นะคะ สวิตช์ตัวสีขาวๆนี้นะคะ 3 ปุ่มนี้นะคะ การจูนสวิตช์นี้เหมือนกันกับการจูนรีโมทเลยนะคะ สวิตช์กับรีโมทจะทำงานเหมือนกันนะคะ ปรับให้เป็นแบบ 1 ปุ่มเขาก็ทำงาน 1 ปุ่มนะคะ ปรับให้เป็น 4 ปุ่มก็ทำงาน 4 ปุ่มค่ะ ขั้นตอนแรกต้องดึงที่ดันฐานออกก่อนนะคะ พอดึงที่ดันฐานออกเสร็จปุ๊บ พอเรากดที่สวิตช์ถึงจะมีไฟติดนะคะ หลังจากนั้นค่อยไปจูนที่หน้าบอร์ดมอเตอร์นะคะ ขั้นตอนแรกให้กดปุ่มลง 1 ครั้งนะคะ หน้าจอจะเด้งไปที่ C1 นะคะ หลังจากนั้นมากดปุ่มที่สวิตช์ของเราได้เลยนะคะ ปุ่มที่เราต้องการจูนค้างไว้ประมาณ 2 วินาทีนะคะ หลังจากนั้นหน้าจอจะเด้งไปเป็น 04 04 นี่คือลำดับของรีโมทนะคะ ก็คือเขาจะนับรีโมทด้วยนะคะ ส่วนสวิตช์ของเรานี้จะเป็นตัวที่ 4 ค่ะ ในกรณีที่ลูกค้าใช้รีโมทแบบ 1 ปุ่มอยู่นะคะ จะต้องจูนสวิตช์ทั้ง 3 ปุ่มเลยนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่ใช้รีโมทแบบ 4 ปุ่มนะคะ จูนแค่ 1 ปุ่มพอนะคะ อีก 2 ปุ่มเขาจะปรับอัตโนมัติเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการจูนสวิตช์ไร้สายนะคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ แค่จิ้ม 2 ครั้งนะคะ ก็สามารถใช้สวิตช์ได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ หากมีคำถามอะไรสามารถทักเข้ามาสอบถามกันข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ